คุณหรือเปล่าคะ ที่ใช้เวลาเป็นสิบสิบปีอยู่ในรั้วโรงเรียน รั้วมหาวิทยาลัย ได้เรียนรู้สูตรคณิตศาสตร์ ได้ท่องจำข้อสอบ ได้รับใบประกาศนียบัตร ได้รับวุฒิบัตรเพื่อแสดงว่าคุณจบการศึกษา แต่เมื่อคุณก้าวออกสู่โลกแห่งความเป็นจริง คุณกลับพบว่ามีหลายสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต มากกว่าวิชาเหล่านั้นที่คุณเรียนในโรงเรียนซะอีก และที่น่าแปลกใจก็คือ ไม่มีใครเคยสอนคุณเลยด้วยซ้ำ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมโรงเรียนไม่สอนเรื่องของการบริหารจัดการเงิน จนบางคนตอนนี้ชีวิตพังเพราะไม่สามารถจัดการเงินได้ หาเงินมาได้แต่ไม่รู้วิธีการใช้ที่ถูกต้อง วางแผนการเงินไม่เป็น ทำให้เป็นหนี้สิน ชีวิตของหลายๆคน ทุกวันนี้ก็ยังมีหนี้สินล้นพ้นตัว และทำไมเราไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการอารมณ์ เรื่องของความสัมพันธ์ มีหลายคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เมื่อต้องทำงานร่วมกันกับผู้อื่น หรือแม้กระทั่งวิธีคิดแบบผู้ประกอบการ ทำไมเรื่องราวเหล่านี้มันส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตของคนเรา แต่ว่าก็มีหลายคนที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้อย่างจริงจัง และแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ตอนนี้ หรือชีวิตคุณกำลังพัง เพราะเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่โรงเรียนไม่เคยสอน แต่ถ้าคุณรู้คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ และหากคุณนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ มันอาจจะทำให้คุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดค่ะ หรือถ้าชีวิตคุณมาได้ดีแล้ว คุณสามารถใช้บทเรียนนี้ในการสอนคนที่คุณรัก สอนบุตรหลานของคุณก็ยังได้อีกนะคะ ข้อแรก การบริหารจัดการเงินและการลงทุน แน่นอนว่าในโรงเรียนของเรา เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์วิชาการบัญชี แต่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเงินในชีวิตจริงเลย คนส่วนใหญ่จึงโตขึ้นมาโดยไม่รู้จักการออม ไม่รู้จักการลงทุน หรือแม้แต่ไม่รู้วิธีในการจัดการหนี้สิน บางคนยอดเงินอาจจะไม่เยอะ แต่พอไม่รู้วิธีการคำนวณดอกเบี้ย ทำให้หนี้นั้นทบต้นทบดอกวุ่นวายไปหมด ซึ่งทำให้เกิดปัญหาทางการเงินอย่างมากมายค่ะ ดังนั้นวิธีการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดในการบริหารเงิน นั่นก็คือการตั้งงบประมาณรายรับรายจ่าย ฝึกที่จะเขียนและจดทุกๆวัน มันเป็นเรื่องที่เรียบง่ายมากๆ แต่อย่างน้อยมันทำให้คุณรู้ว่าแหล่งเงินของคุณมันหายไปกับอะไรบ้าง และถ้าเกิดว่าคุณจะต้องลดภาระค่าใช้จ่าย คุณจะต้องลดในส่วนไหน และถ้าค่าใช้จ่ายของคุณมันเยอะเกินไป คุณจะหารายได้เพิ่มได้อย่างไร ดังนั้นวิธีการง่ายๆนี้ แต่กลับทรงพลังเป็นอย่างมาก ถ้าใครไม่เคยจดบัญชีรายรับรายจ่ายเลย เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ยังไม่สายนะคะ และอย่าลืมที่จะออมเงินทุกครั้ง หลังจากที่คุณมีรายได้เข้ามา ออมอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ถ้าคุณไหว เรื่องของการออมระบุบอกกันยาก ว่าคุณจะต้องออมเท่าไหร่ต่อเดือน แต่ที่แน่ๆ คุณจะต้องออมบ้าง เพราะถ้าคุณไม่ออมเลย มันจะทำให้คุณเสียนิสัยทางการเงิน เขาไม่ได้บอกหรอกนะคะว่าการออมเงินจะทำให้คุณรวย แต่มันหมายความว่าเขาอยากจะฝึกให้คุณมีวินัยในการออม เพราะถ้าคุณเริ่มต้นออมได้ตั้งแต่ ห้าบาท สิบบาท คุณมีวินัยทางการเงิน คุณจะสามารถออมเงินที่มากกว่านั้น และนำเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนหุ้น ลงทุนกองทุนรวม ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในเรื่องต่างๆ ที่คุณศึกษาความเสี่ยงได้อย่างดีพอ นั่นแหละค่ะ เป็นเวลาที่คุณจะทำให้คุณเจริญเติบโตหรือทำให้เงินของคุณงอกเงยขึ้นมาได้ค่ะ ข้อที่สอง เรื่องของการพัฒนาทักษะทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์หรือว่า อี คิว มันสำคัญไม่แพ้ ไอ คิว เลยนะคะ ไอ คิว เป็นเรื่องของความฉลาดทางสมอง เชื่อแน่ว่าหลายคนอาจจะจบออกมาด้วยเกียรตินิยม จบออกมาด้วยผลการเรียนที่ดี แต่น่าเสียดายค่ะ ที่บางคนไม่มีทักษะด้านอารมณ์เลย โรงเรียนมักจะมุ่งเน้นเฉพาะด้านวิชาการ ซึ่งเราก็ได้รับการสอนในเรื่องราวเหล่านี้จนเราเก่ง ซึ่งบางคนเรื่องของทักษะต่างๆเก่งมากๆค่ะ แต่พอเป็นเรื่องของอารมณ์ กลับทำไม่ได้ การจัดการอารมณ์จะเป็นทั้งในเรื่องของการจัดการความเครียด การเข้าใจตนเอง การยอมรับผู้อื่น เพราะถ้าคุณไม่สามารถจัดการอารมณ์ของคุณได้ ต่อให้คุณร่ำรวยมามากแค่ไหน แต่คุณก็เป็นคนอารมณ์ไม่ดี คุณก็จะหาความสุขสงบอย่างแท้จริงได้ยากค่ะ ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณรู้แล้วว่าเรื่องของอารมณ์สำคัญมากๆ คุณก็สามารถเริ่มจัดการอารมณ์ของคุณได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกสติและฝึกสมาธิในทุกๆวัน การทำสมาธิสามารถเลือกในแบบที่คุณชื่นชอบได้ บางคนอาจจะนั่งสมาธิแบบจริงจัง หายใจเข้าออกพุทโธ ถ้าใครทำไม่ได้อาจจะเลือกแค่ นั่งสมาธิแล้วก็นับเลขถอยหลังจากหนึ่งร้อยลงมาถึงเลขหนึ่ง หรือวิธีการที่คุณถนัดคุณเลือกได้เลยค่ะ เพื่อให้คุณเป็นคนมีสติอยู่กับตัวเอง และคุณก็ต้องสามารถเรียนรู้กับความล้มเหลว และนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนได้ ถ้าคุณจัดการอารมณ์ไม่ได้ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาในชีวิต คุณก็จะรับมือกับมันไม่ได้ คุณก็จะเกิดความเครียด คุณก็จะทุบตีตัวเอง โทษความผิดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวของคุณเอง แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนไม่มีค่าไม่มีความสำคัญ ถ้าถึงเวลานั้น มันยากมากที่คุณจะประสบความสำเร็จในด้านอื่นได้ เพราะแม้แต่การคุยกับตัวเอง การเข้าใจตัวเองคุณยังทำไม่ได้ ดังนั้น อย่าลืมที่จะเข้าใจตัวเองให้มาก พัฒนาจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ ข้อที่สาม เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แน่นอนว่าเราถูกสอนให้เข้าสังคม แต่น้อยครั้งที่เราจะได้รับคำแนะนำที่แท้จริง เกี่ยวกับวิธีการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน เรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของความรัก วิธีการพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์ คุณจะต้องฝึกที่จะเข้าใจผู้อื่น ด้วยการเริ่มต้นง่ายๆ คือการฟังให้มากกว่าการพูดค่ะ หลายคนไม่ได้ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นต้องการจะสื่อสารอย่างจริงจัง มันเลยทำให้คุณไม่ได้เข้าใจโลกอย่างแท้จริง คุณต้องให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และเคารพซึ่งกันและกัน การให้เกียรติผู้อื่นและการอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมที่จะหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือพูดง่ายๆก็คือหลีกเลี่ยงจากคน toxic เพราะคนเหล่านี้เขาจะดึงให้คุณดิ่งลงไปด้วย ทำให้คุณคิดลบ ทำให้คุณรู้สึกแย่ไปด้วย บางครั้งคำพูดของเขาก็อาจจะบั่นทอน ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองไม่ดีพอได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงออกจากคนเหล่านี้นะคะ เลือกคบคนที่จะพัฒนาความคิด เลือกคบคนที่จะให้โอกาสและสนับสนุนคุณจะดีกว่า ข้อที่สี่ วิธีการคิดแบบผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แน่นอนว่าโรงเรียนไม่สอนแน่ๆ เท่าที่จำได้หากโรงเรียนจะพูดถึงก็จะพูดถึงเรื่องของการจบออกไปต้องมีงานทำ ศึกษาเกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำ การประกอบอาชีพ การต้องมีนายจ้าง การอยู่ภายใต้องค์กร ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ความคิดของผู้ประกอบการ เอาง่ายๆ คล้ายๆกับเขาสอนให้เราออกไปเป็นลูกจ้าง ซึ่งจริงๆแล้วคุณก็รู้ว่าการทำงานโดยเอาแรงงานไปแลกเงิน มันไม่รวยค่ะ แต่อันนี้ครูเก๋ก็ไม่ได้ตำหนิหรือไม่ได้ว่าบทเรียนที่เราเรียนมานะคะ ทุกวันนี้ที่ครูเก๋มีความรู้ได้ในจนทุกวันนี้ ก็เป็นเพราะโรงเรียนสั่งสอนมา อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง แต่แค่กำลังเล่าให้คุณฟังว่า จริงๆแล้วหากคุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตที่ยิ่งใหญ่และอยากร่ำรวย วิธีการคิดแบบการเป็นผู้ประกอบการก็เป็นเรื่องสำคัญ โรงเรียนอาจจะสอนให้เราเป็นพนักงานที่ดี แต่ไม่ค่อยสอนให้เราคิดแบบผู้ประกอบการ ทั้งๆที่ในยุคปัจจุบัน คนที่กล้าคิดและกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆ คือคนที่สามารถสร้างความมั่งคั่งทางด้านการเงิน และมีอิสรภาพทางการเงินได้ ดังนั้นต้องฝึกที่จะแก้ปัญหาแทนที่จะรอคำสั่ง ฝึกคิดแนวทางต่างๆในการที่จะหารายได้เพิ่มเติม ฝึกลงมือทำโปรเจกต์ต่างๆเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ บางคนกว่าจะทำงานอะไรแต่ละอย่างต้องรอให้มีคนมาสั่ง บางคนต้องรอให้มีแรงบันดาลใจ หรือแม้กระทั่งบางคนปฏิเสธงานที่อยู่ตรงหน้า เพียงเพราะคิดว่าทำไมฉันจะต้องทำในสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน แต่ถ้าคุณคิดว่านั่นเป็นโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาตนเองแล้วล่ะก็ คุณจะฝึกและเรียนรู้จากมันค่ะ ข้อที่ห้า การพัฒนาตนเองและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับใบปริญญา แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ แน่นอนว่าการได้รับปริญญามันก็เป็นเรื่องที่ดี มันเป็นใบเบิกทางให้คุณ เพราะการได้เข้าไปเรียนในที่ที่หนึ่ง นั่นเป็นการที่คุณได้ออกไปพบปะผู้คน ได้ฝึกในเรื่องที่คุณจะได้พบปะพูดคุย หรือแม้กระทั่งการฝึกมนุษยสัมพันธ์ การฝึกที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับสังคม แต่หากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแล้วก็ สิ่งที่สำคัญกว่าการเรียน ที่ได้เพียงใบปริญญา นั่นคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตต่างหากล่ะคะ การเรียนไม่ได้มีที่สิ้นสุด คุณไม่ได้รู้ทุกอย่าง คุณไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่ว่าคุณยังสามารถที่จะรู้และเก่งได้อีกค่ะ ต่อให้คุณรู้แล้วเรื่องนี้ คุณก็สามารถที่จะรู้และพัฒนาได้อีก ยิ่งคุณพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ การพัฒนาตนเองสามารถทำได้หลายรูปแบบ คุณจะอ่านหนังสือก็ได้ถ้าคุณชอบอ่านหนังสือ ถ้าคุณไม่ชอบคุณอาจจะเข้ามาฟังพอดแคสต์ในช่องไหนที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตนเอง หรือให้แนวคิดดีๆ เหมือนอย่างช่องของครูเก๋ก็จะนำแนวคิดเกี่ยวกับคนสำเร็จเอามาบอกคุณ หรือคุณอยากจะเป็นคนเก่งหรือพัฒนาตนเองในด้านใด คุณสามารถฝึกทักษะใหม่ๆได้วันละเรื่องเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหมาย และแน่นอนค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้อาศัยความรู้ที่ได้มาจากโรงเรียนเพียงเท่านั้น ความรู้เบื้องต้นในโรงเรียนก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่จริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จ เขาได้จากประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งเทสลาหรือ SpaceX เขาศึกษาการสร้างจรวดด้วยตัวเอง โดยที่เขาไม่ได้เรียนเรื่องนี้ในมหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์ นักลงทุนระดับโลก เขาก็เลือกที่จะอ่านหนังสือพัฒนาตนเองตั้งแต่อายุยังน้อย และเขาก็ได้ความรู้นั้นจากการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า สิ่งสำคัญในชีวิตหลายอย่างไม่ได้ถูกสอนในรั้วโรงเรียน หรือรั้วมหาวิทยาลัย แต่คุณสามารถเรียนรู้มันเองได้ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตนเอง จงตั้งคำถามกับระบบที่คุณถูกสอนมา หากคุณต้องการความสำเร็จและอิสรภาพในชีวิต คุณต้องเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ และถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อรับข้อมูลดีๆและแรงบันดาลใจเพิ่มเติมได้ค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ